สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยออนไลน์กันนะคะ วันนี้นะคะก็ยังคงอยู่กับครูป๊อปนราพรปานศรีเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอยู่ในหนังสือชุด จะเป็นหนังสือภาษาพาทีนะคะ จะเป็นหน่วยที่หนึ่งเรื่องของขนมไทยไร้เทียมทานค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถหยิบหนังสือที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ เพื่อมาประกอบการเรียนได้เลยนะคะ อ่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนเรื่องที่จะเรียนกันนะคะ มาหรือยังคะ พร้อมยังคะ มีใครยังไม่ได้หาหนังสือยังไม่เจอบ้างมีลูก เจอกันหรือยังคะ หนังสือพาทีนะคะ ภาษาพาที หนังสือเล่มนี้นะคะจะเป็นบทความนะคะ จะเป็นเรื่องของบทความนะคะ เป็นเรื่องเล่า เรื่อง เป็นบทความต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในหนังสือเนี่ยจะมีด้วยกันกี่หน่วยคะสิบหกหน่วยใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะเรียนอยู่แค่เป็นไงคะ กี่หน่วยลูก หนึ่งหน่วยนะคะ เรื่องของขนมไทยไร้เทียมทานค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทความหรือเนื้อเรื่องนั้น เราต้องไปเรียนรู้อะไรก่อนคะ คำศัพท์ใช่ไหมคะคำศัพท์ที่นักเรียนที่ต้องไปเรียนรู้ก็คือเป็นคำศัพท์ในหน่วยการเรียนขนมไทยไร้เทียมทานนั่นเองค่ะอ่ะ ขึ้นบทความนะคะ ก็จะเจอบทความนี้ บทความนี้จะเป็นบทนำเรื่องนะคะ โดยบอกว่าในเรื่องนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอ่ะนักเรียนดูดูสิคะ อ่ะ เขาบอกว่าหนูจ๋าเปิดบทนี้อ่านดูซิมีอะไร หนูเปียกปูนนำเรื่องไว้ ขนมไทยมีหลากหลาย แทรกความคิด ความพอดี สามัคคีทั้งหญิงชาย ความประณีตจงใจหมาย เห็นคุณค่า ภูมิปัญญา อันนี้นะคะ นักเรียนเมื่อนักเรียนอ่านบทความนี้แล้วหรือบทนำเรื่องแล้วนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่าบทนี้เขาชี้ให้เห็นเรื่องอะไรลูก เป็นการนำเรื่องโดยใครคะ เขาบอกว่า ชื่อเปียกปูนใช่ไหมลูกเป็นผู้ดำเนินเรื่องนะคะในเรื่องเราก็จะไปรู้จักเรื่องของขนมไทยเนี่ยขนมไทยที่นักเรียนไม่เคยเจอจะมีอะไรบ้างหรือที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามในเนื้อเรื่องนะคะก่อนอื่นเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลยค่ะคำศัพท์คำแรกนะคะที่เราจะเรียนรู้ก่อนเรียนในเนื้อเรื่องนะคะก็คือคำว่ากะฟัดกะเฟียดนะคะคำนี้เราจะอ่านว่ากระฟัดกระเฟียดนะคะแปลว่าอะไรคะใครรู้บ้างอ่ะกระฟัดกระเฟียดก็คืออาการที่โกรธหรือแกล้งทำเป็นโกรธนั่นเองค่ะเหมือนผู้หญิงสองคนนี้เห็นไหมคะเขากำลังกระฟัดกระเฟียดกันก็คือการงอนหรือโกรธกันนั่นเองนะคะต่อมาค่ะคำศัพท์อยู่ในหน่วยนะคะก็คือคำว่ากรูนะคะคำนี้อ่านว่ากรูกรออูกรูนะคะกรูแปลว่าอะไรก็คืออาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็วมันเหมือนกับวิ่งกรูเข้ามานะคะก็คือวิ่งมาอย่างรวดเร็ววิ่งมาพร้อมๆกันนั่นเองนะคะต่อมาค่ะคำว่า กลัดนะคะนักเรียนรู้จักคำว่ากลัดไหมคะ กลัด เป็นยังไงคะควบด้วยกอลอใช่ไหมลูกไม่รัวลิ้นเวลาเราอ่านว่ากลัดนะคะ กลัดนี่ก็คือการกลัดขนมนะคะเสียบขัดด้วยของแหลมไม่ให้มันหลุดออกเห็นไหมคะนักเรียนจะซื้อเวลาไปซื้อขนมที่ห่อด้วยใบตองเขาจะกลัดด้วยไม้อะไรคะกลัดด้วยไม้อะไรลูก ไม้ ฟันใช่ไหมคะหรือบางครั้งอาจจะกลัดด้วยก้านมะพร้าวใช่ไหมอ่าเราจะเรียกว่ากลัดนะคะต่อมาค่ะคำว่าผิงอ่าอันนี้จะเป็นรูปของการผิงนะคะผิงคืออะไรก็คือการทำให้สุกด้วยไฟบนและไฟล่างนักเรียนรู้จักขนมผิงไหมลูก รู้จักไหมคะที่ขนม รับประทานเข้าไปแล้วมันละลายในปากอะค่ะ เคยเห็นไหมเคยกินไหม เคยกินกันนะคะบางคนนี่การผิงไฟเห็นไหมคะด้านล่างตรงนี้นะคะเป็นเตาอบใช่ไหมข้างบนก็เอาไฟเนี่ยก่อไฟสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาทำขนมเนี่ยเขาจะอบกันแบบนี้นะคะสมัยก่อนจะไม่มีเป็นไงคะเตาอบอ่า นะคะต่อมา คำว่าขนมสอดไส้ นะคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าขนมสอดไส้นะคะ แปลว่าอะไรก็คือขนมชนิดหนึ่งที่ไส้ทำด้วยมะพร้าวกวนกับน้ำตาลนะคะหุ้มด้วยแป้งนะคะห่อใบตองแล้วนำไปนึ่งนะคะทำให้สุกโดยการนำไปนึ่งด้วยรังถึงนั่นเองนะคะ อ่าต่อมาค่ะคำว่า จาระไนนะคะอ่านว่าจาระไนคำนี้แปลว่าอะไรก็คือการพูดชี้แจงอย่างละเอียดถี่ถ้วนนั่นเองนะคะการก็คือเหมือนกับการอธิบายให้ นักเรียนเข้าใจนะคะต่อมาค่ะก็คือวัฒนธรรมนะคะอันนี้อ่านว่าวัฒนธรรมแปลว่าอะไรคะแปลว่าสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ อ่ามีอะไรบ้างวัฒนธรรมก็เหมือนกับวัฒนธรรมการไหว้ประเพณีต่างๆนะคะที่สืบทอดกันตั้งแต่บรรพบุรุษของเรานะคะต่อมาค่ะคำว่าบรรพบุรุษนะคะบรรพบุรุษนะคะคำนี้อ่านว่าบรรพบุรุษบรรรู้จักไหมคะบรรพบุรุษคืออะไรก็คือผู้ที่เป็นต้นวงตระกูลซึ่งมีการสืบทอดโลหิตกันมาโลหิตนี้ก็คืออะไรคะเลือดนะคะเลือดกันมาบุคคลที่นับตั้งแต่ปู่ย่าตายายขึ้นไปนะคะเหมือนกับคนที่เราทวดอะไรแบบนั้นนะคะคือบรรพบุรุษของเรานะคะเวลามี เทศกาลเหมือนศาสตร์เดือนสิบเราก็จะไปไหว้บรรพบุรุษใช่ไหมคะกราบไหว้กันนะคะต่อมาคำว่าอะไรคะประดิษฐ์ประดอยนักเรียนสังเกตประดิษฐ์นะคะประดิษฐ์คำนี้สะกดด้วยดอเด็กนะคะไม่ใช่หากถ้าเป็นประดิษฐ์สะกดด้วยหอสันฐานใช่ไหมคะนักเรียนจะ อ่านว่าประดิษฐ์เหมือนกันแต่อันนั้นจะใช้สำหรับการที่เราประดิษฐ์ ชิ้นสิ่งของขึ้นมานะคะถ้าประดิษฐ์ประดอยหมายถึงอะไรคะก็คือการบรรจงทำให้เกิดความงดงามนะคะอย่างละเอียด นะคะ อย่างละเอียดขึ้นนะคะเราจะเรียกว่าประดิษฐ์ประดอยโอเคไหมคะ อ่าต่อมาค่ะภูมิปัญญา ภูมิปัญญาเวลาอ่านสะกดนะคะพอพานพออุมอภูมิปัญญานะลูกนะ คืออะไรก็คือพื้นความความรู้ความสามารถการสร้างสรรค์งานเพื่อไปพัฒนาและดำรงชีวิตในท้องถิ่นก็คือเหมือนกับท้องถิ่นนั้น มี วัสดุ ที่เป็นไงคะลูกมีวัสดุ อยู่ในท้องถิ่นเราก็สามารถนำมาทำเป็นภูมิปัญญาเราได้เช่นจักสานไม้ไผ่ใช่ไหมคะหมู่บ้านนั้นมีไม้ไผ่เยอะก็เลยเอาไม้ไผ่เนี่ยมาทำเป็นจักสานก็ได้นะคะหรือจะเป็นการปั้นดินเผาการปั้นโอ่งแบบนี้ค่ะลูกเป็นภูมิปัญญานะคะต่อมาค่ะนักเรียนก็คือห่าม ทำไมแล้วเกี่ยวอะไรกับกล้วยใช่ไหมคะบางคนสงสัยห่ามอันนี้หมายถึงอะไรก็คือจวนจะสุกใช้แก่ผลไม้นะคะก็คือการที่จะสุกแต่ยังไม่สุกก็เหมือนกับกล้วยห่ามเหมือนแก่บ้างกำลังเป็นไงคะแก่กับสุกแล้วนักเรียนจะเห็นกล้วยบางลูกใช่ไหมคะเราจะเรียกว่ากล้วยห่ามนะคะพ่อกับแม่เราจะเรียกว่ากล้วยห่ามก็คือเหมือนกับบางลูกมันสุกแล้วแต่บางลูกเป็นไงคะลูกยังเขียวอยู่นะคะเราจะเรียกว่ากล้วยห่ามใช้กับผลไม้ที่ค่อนข้างจะสุกแต่ยังไม่สุกนั่นเองนะคะต่อมา เราไปรู้จักอะไรคะตัวละครนักเรียน ตัวละครในเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน นักเรียนเคยได้อ่านหรือยังคะในหนังสือ มีหรือยังคะอ่าบางคนนะคะได้เปิดหนังสืออ่านดูบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวละครในเรื่องกันนะคะตัวละครในเรื่องมีใครบ้างนะ มาเลยค่ะ นะคะก็คือคุณยาย คุณยายคนนี้คือใครคุณยายคนนี้ก็คือ คนที่เด็กๆอยู่ด้วยนะคะเป็นคนทำขนมนั่นเองนะคะชื่อคุณยายต่อมานางเอกของเรื่องก็คือ เปียกปูนเด็กหญิงที่ชอบเป็นไงคะชื่อเปียกปูนเพื่อนอ่าพี่ๆเนี่ยล้อเล่นกันบ่อยนะคะต่อมาค่ะก็คือพี่ปอนะคะ พี่ปอนี่เป็นพี่ชายนะคะต่อมาพี่ปองนะคะ อ่าพี่ปองจะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะต่อมาอีกคนหนึ่งก็คือเป้งนะคะเป้งจะเป็นเด็กหญิงผู้หญิงนะคะอ่านักเรียนรู้จักกับตัวละครไปเรื่องไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู ว่าในเรื่อง เป็นอย่างไรเขาดำเนินเรื่องอย่างไรนะคะเราไปดูกันเลยค่ะบอกว่ายายเปียกปูนยายเปียกปูนเห็นไหมคะพี่พี่เนี่ยจะเรียก ปูนว่ายายเปียกปูนอ้าวคุณยายเนี่ยขนมเปียกปูนใช่ไหมเอะอะโวยวายนะคะดังมาจากข้างหน้าบ้านนะคะกลุ่มพี่ๆเมื่อกี้อะค่ะกลุ่มพี่ๆกำลังล้อน้องซึ่งล้อกำลังล้อเลียนใครคนหนึ่งนั้นทำให้ยายเนี่ย รู้ทันทีเลยที่ยายกำลังนั่งปอกกล้วยเนี่ยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเสียงดังมาอยู่ดีๆก็เป็นไงคะเด็กคนนั้นก็ เดินมาถึงกับยายยายที่นั่งปอกกล้วยอยู่นั่งตั้งเนี่ยก็คือที่นั่ง นะคะเพราะคาดเดาเหตุการณ์ต่อไปได้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมาคุณยายบอกว่าแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ยายคิดเลยนะคะเด็กหญิงตัวป้อมเดินหน้ามุยเข้ามาหายายกระแทกนั่งอย่างรุนแรง ใกล้ๆยายกอดอกนิ่งเฉยไม่ยอมพูดไม่ยอมจานะคะยายไม่ทักอะไรปล่อยให้หลานเนี่ยอารมณ์ดีก่อนยายคิดว่าเดี๋ยวหลานคงจะพูดเองนะคะ ทีนี้หลานบอกว่าทำไมคุณยายไม่ตั้งชื่อปูนให้เป็นอย่างอื่นล่ะคะเห็นไหมคะเวลาเขาพูดเขาต้องมีคะครับใช่ไหมคะมีแต่คนล้อว่าเป็นขนมเปียกปูนนะคะท่าทางเนี่ยหลานสาวจะกระฟัดกระเฟียดเมื่อกี้กระฟัดกระเฟียดแปลว่าอะไรล่ะลูกแปลว่า แปลว่าอะไรคะจำได้ไหม เอาใครตอบดี มองไม่เห็นใครเลย กระฟัดกระเฟียดเป็นอะไรคะอ้าวเกรซนะคะอ่าให้เกรซตอบเลยค่ะกระฟัดกระเฟียดหมายถึงอะไรลูก
โกรธค่ะ
อ่า หลานสาวคนนี้เขากระฟัดกระเฟียดก็คือการโกรธนั่นเองใช่ไหมโกรธพี่ๆว่าทำไมเนี่ยคุณยายทำไมคุณยายไม่ตั้งชื่อปูนเป็นชื่ออื่นที่ไม่ต้องมาซ้ำกับขนมเปียกปูนใช่ไหมเพราะว่าพี่ๆเนี่ยชอบล้อทีนี้ยายก็เลยพูดแบบว่าอ้าวปูนเองก็ชอบกินขนมเปียกปูนไม่ใช่หรือพี่ๆเขาก็ ล้อเพราะรักใช่ไหมแย่เรื่องอื่นปูนก็ไม่โกรธเขาคงไม่สนุกถ้าแย่ปูนเรื่องนี้ปูนยิ่งโกรธทำให้พี่พี่เขาเนี่ยสนุกกันใช่ไหมคะคิดดูให้ดีสิชื่อปูนน่ะมีอยู่ในวิชาเรียนด้วยนะ นึกออกไหมเด็กๆล่ะนึกออกไหมจ๊ะอ่ายายก็เลยถามปูนไปใช่ไหมคะแล้วปูนก็ตอบว่าอ๋อ คราวนี้เสียงหลานสาวเนี่ยเป็นไงคะรู้สึกดีขึ้นคุณยายก็เลยหมายถึง คุณยายหมายถึงอะไรลูกรู้จักขนมเปียกปูนไหมคะ อ่าที่มีมะพร้าวโรยใช่ไหมลูกสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะอันนี้อยู่ในวิชาอะไรคะใครตอบได้บ้างสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอยู่ในวิชาอะไร อ่าหยกอ่ะวิชาอะไรคะ
วิชาคณิตศาสตร์หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะในเรื่องของรูปทรงใช่ไหมคะอ่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะยายก็เลยตอบว่าใช่แล้วจ้าคนไทยเป็นชาติที่เป็นไงคะรักความสวยรักความงามชอบประดิษฐ์ประดอยตกแต่งแต่ของกินให้ดูสวยงามนักเรียนเห็นไหมว่าเวลาที่คุณแม่คุณ ป้าทำอาหารหรือว่าใครทำอาหารเนี่ยเขาจะผสมอันนู้นทีอันนี้นิดอันนี้หน่อยตกแต่งไปไงคะให้สวยงามเหมือนกับน้ำพริกจริงๆแล้วเหมือนกับน้ำพริกธรรมดาแต่เราเอามะเขือลูกเล็กๆอะค่ะไปใส่ทำให้ดูดีขึ้นไหมลูกดูดีขึ้นใช่ไหมบางคนก็เหมือนกับผัก ผักที่เราไว้ใช้รับประทานนะคะลูกที่ผักเหนาะอ่ะอ่า บางคนเขาก็ถ้ามีเวลาเขาก็จะแกะสลักนักเรียนเห็นไหมสมัยก่อนมีการแกะสลักทำให้น่ารับประทานน่ากินยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอ่าทีนี้ขนมเปียกปูนเมื่อกวนจนเหนียวเข้าที่แล้วเนี่ยเทใส่ถาดพอขนมเย็นก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะเราจะ เรียกขนมเปียกปูนเนี่ยจะมีการทำนะคะเหมือนกับขนมกวนนักเรียนรู้จักขนมกวนไหมลูกที่เป็นสีขาวๆอะค่ะที่ใส่เม็ดข้าวโพดบ้างอ่าหรือเผือกก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะจะมีวิธีการทำตาแบบเดียวกันแต่แตกต่างกันที่สีกับรสชาติใช่ไหมคะอ่านักเรียนพอ กวนจนเหนียวแล้วใช่ไหมเราก็เทใส่ถาดพอขนมเย็นก็ตัดเป็นชิ้นๆแทนที่จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา ก็ไม่ได้เพราะเราคือคนไทยชอบความสวยความงามใช่ไหมก็เลยตัดให้เป็นแนวทะแยงนะคะดูแล้วสวยงามยิ่งขึ้นคนเลยเรียกติดปากนะคะว่าเป็นขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเท่ดีออกใช่ไหมอ่าทีนี้ยายก็ต่อท้ายด้วยทำเสียงบอกว่าล้อเลียนทำให้ปูนเนี่ยรู้สึกเป็นไงลูกดีขึ้นนะคะต่อมานะคะ ยังไม่ทันที่ยายกับหลานจะคุยต่อทีนี้กลุ่มพวกพี่ๆทั้งชายและหญิงก็วิ่งกรูกันมานะคะนี่คะคำว่ากรูเมื่อกี้ที่เราเรียนคำศัพท์ไปนะคะเข้ามาห้อมล้อมยายนะคะแล้วก็มีคนถามเพราะเป็นไงคะเริ่มจะหิวแล้วใช่ไหมคะคุณบอกว่าคุณยายคะมีขนมอะไรกินบ้างคะอ่ะพี่ๆก็เลยถามพี่อะไรคะเป็นผู้หญิงเมื่อกี้พี่อะไรนะใครรู้บ้าง ใครจำได้บ้างเมื่อกี้ตัวละครที่เราอ่าชรินทิพย์ค่ะเปิดเลยค่ะลูกชื่ออะไรคะผู้หญิง
เป้งค่ะ
อ่าพี่เป้งนะคะถามว่าคุณยายคะมีขนมอะไรกินบ้างคะคุณยายก็เลย ยังไม่ตอบใช่ไหมพี่ก็ถามต่อว่าคุณยายครับพวกเราหิวแสบท้องกันหมดแล้วครับทีนี้ยายก็เลยพูดมาว่าล้อเล่นกันจนหิวแล้วสิ ยายพูดพลางเลื่อนถาดที่มีขนมห่อใบตองกลัดด้วยไม้กลัดหลายห่อให้นะคะมาวางไว้ตรงหน้าหลานๆอ้าวยายก็เลยพูดต่อว่าอ้าวใครจะกินก็ต้อง เลือกเอาเองนะคะแต่ก่อนจะกินให้ต้องทำยังไงก่อนคะล้างมือเสียก่อนนะคะให้อ่าพี่คุณยายเนี่ยก็เลยให้พี่ๆเนี่ยไปล้างมือเมื่อพี่ๆไปล้างมือแล้วพี่ๆก็กลับมาใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆล้างมือแล้วเด็กๆก็กลับมาหลานชายคนโตก็ดึงไม้กลัดออกใช่ไหมเปิดไม้กลัดแล้ว ใบตอง เปิดเป็นห่อแรกเลยใช่ไหมคะพอเห็นขนมเนี่ยทุกคนก็หัวเราะเสียงดังลั่นทำไมถึงหัวเราะเสียงดังลั่นน่ะ ทำไมหัวเราะเสียงดังลั่นลูก เพราะอะไรใครรู้บ้างคะ มีใครรู้บ้างคะ ทำไมพี่พี่เปิดห่อขนมแล้วหัวเราะเสียงดัง หรือไม่ชอบขนมหรืออะไรใครรู้บ้าง มีค่ะอ๋อ คอยาคอยาตอบเลยจ้ะ เพราะอะไรคะ
เขาเขาว่าพอเขาเปิดเข้าไปเขาเห็นขนมเปียกปูน
อ่าถูกต้องนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะปูนก็เสียงดัง กว่าคนอื่นใช่ไหมเพราะว่าเปิดเข้าไปแล้วในขนมห่อใบตองนั้นเป็นขนมเปียกปูนนะคะ คุณยายก็เลยบอกว่าเป็นไงล่ะล้อเขาดีนัก เลยต้องมากินขนมเปียกปูน ยายก็เลยเสียงค่อนข้างขอดและพลางก็อมยิ้มไปใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ นี่ไงคะขนมเปียกปูนหน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ต่อมาขนมเปียกปูนสีขาวนะคะโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาว ขนมปูนสีเขียวใช่ไหมคะโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาวๆหอมกลิ่นของใบเตยนะคะ อ่อนๆชวนให้น่ารับประทานหรือว่าน่ากินนั่นเอง นักเรียนเห็นไหมคะว่าการที่เราจะทำขนมขนมบางครั้ง ถ้าสมัยก่อนนักเรียนเห็นไหมจะมีหลากหลายสีใช่ไหมคะ รู้ไหมว่าขนมเหล่านั้นน่ะเขาไม่ได้นำสีผสมอาหารมาทำนะคะ แต่เขาจะนำวัตถุดิบจากธรรมชาติ ถ้าเป็นสีเขียวก็จะได้แก่ อะไรคะ ใบเตย ถ้าเป็นสีม่วงล่ะ นักเรียนรู้ไหมว่าสีม่วงเนี่ยเราจะทำขนมออกมาสีม่วงเราต้องใช้อะไร รู้ไหมลูก อ้าว ใครรู้บ้างคะ ถ้าเป็นสีม่วง อ่า อิ่มเอมตอบได้เลยค่ะ ถ้าเป็นสีม่วงใช้อะไรคะลูก
ดอกอัญชันเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นสีม่วงนะคะ เราก็จะใช้ดอกอัญชัน แล้วถ้าเป็นสีเหลืองล่ะ ใครรู้บ้างคะ ใครรู้บ้างเอ่ย ถ้าขนมครูจะทำขนมเป็นสีเหลืองเนี่ยอาจจะทำขนมเป็นสีเหลืองเราต้องใช้อะไร เอาคนเอาคนที่ยังไม่ตอบดีกว่า เอาสมาร์ทสมาร์ทเอาสมาร์ทค่ะ ใช้อะไรคะ
ใช้ขมิ้นครับ
อ่ากระมิ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ได้อะไรอีกคะ นอกจากขมิ้นแล้วที่เป็นสีเหลือง รู้ไหมคะ อ่าให้พี่คุณตอบก็ได้ ให้พี่คุณตอบ อ่า มี ผักผลไม้อะไรบ้างที่สีเหลืองสามารถทำสีของขนมได้รู้ไหมคะ พี่คุณรู้ไหมลูก อ่าใครรู้บ้าง ใครช่วยพี่คุณบ้างโบยิ่งรู้ไหมคะ อ่า มีใครบอกเพื่อนได้บ้างว่าถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยเอาโบ๊ทโบ๊ทโอ้ยโบ๊ทตอบโบ๊ทจะตอบอ่ะโบ๊ทตอบค่ะ
พอครับ
ถูกต้องค่ะ ฟักทองก็ทำได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะ การที่เราจะทำคุณยายทำขนมเนี่ยเขาจะใช้วัตถุดิบต่างๆใช่ไหมไม่เหมือนกับสมัยนี้นักเรียนรู้ไหมว่าถ้าเป็นสมัยเนี้ยเขาจะใช้สีเป็นส่วนใหญ่ทำไมถึงใช้สีรู้ไหมคะเพราะว่าเพื่อความสะดวกนั่นเอง แต่ถามว่าจะ ทำออกมาแล้วรับประทานแล้วอร่อยไหมคะก็ รสชาติจะแตกต่างกันใช่ไหมลูกถ้าใช้สีกับ กลิ่นหรือวัตถุดิบจากธรรมชาติ ต่อมาเปียกปูนของคุณยายเป็นสีเขียวอย่างเนี้ย คุณยายใส่สีหรือเปล่า เป้งคุณหลานคนโตก็เลยถามไหมลูกต่อมา คุณยายบอกว่า ใส่ค่ะแต่ยายเนี่ยใช้ใบเตยนะคะ คั้นกับน้ำคั้นยังไงก็คือโดยการเอามาตำก็ได้นะคะ หรือจะ บี้บดให้มัน ละเอียดก็ได้ทีนี้เอาผ้าสีขาวๆค่ะมารองแล้วคั้นเอาแต่น้ำนะคะอ่าจึงได้น้ำออกมาเป็นสีเขียวแท้แต่โบราณนะคะเขาไม่ใช้สีทาง วิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าเป็นใช้สีจากวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะก่อให้เกิดอันตรายด้วยใช่ไหมใช้แต่สีจากธรรมชาติเท่านั้น อันนี้นะคะเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของไทยเลย ก็คือตั้งแต่สมัย สมัยไหนคะ สมัยนู้นเลยนะคะ บอกว่า เนี่ยถ้าทำขนมเนี่ยการทำต้องเป็นยังไงลูก ให้เป็นยังไงคะ จะประดิษฐ์ประดอยนะคะ โดยเอาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเนี่ยมาทำแต่ก่อนนะคะ ขนมเปียกปูนเนี่ยเขาใช้ใช้อะไร มารู้ไหมใช้กากมะพร้าวเผานะคะทำให้กากมะพร้าวเนี่ยไหม้นะคะอ่ะทำให้ไหม้โขลกให้ละเอียดใส่น้ำลงไปนะคะ กรองเอาแต่กากทิ้งนะคะ ได้เป็นสีดำใสนะคะ แล้วมากวนทำเป็นขนม สมัยก่อนไม่ได้เป็นสีเขียว ก็คือต้องเป็นสีอะไรลูก เป็นสีดำใช่ไหมคะ ยังทั้งหอมกลิ่นไหม้อ่อนๆของการ ทำขนมนะคะ ส่วนขนมอื่นๆก็จะเป็นสีต่างถ้าเป็นสีฟ้าเขาก็จะใช้ดอกอัญชันนะคะ ถ้าบีบมะนาวลงไปจากสีฟ้าเข้มๆก็จะกลายเป็นสีอะไรลูก สีม่วงนะคะ อ่า เป็นสีม่วงหากต้องการสีเหลืองก็จะใช้เป็นฟักทองนะคะ นะคะว่าขนมไทยเนี่ยใกล้ธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ ไม่อ่ะถ้าเป็นสีอื่นอีกล่ะ ถ้าเป็นสีอะไร อ่าสีอะไรที่เราเคยรับประทานขนมแล้วอ่ะถ้าเป็นสีเหลืองนักเรียนอาจจะบางขนมบางชนิดอย่างเช่นขนมทองหยิบทองหยอดรู้จักไหมที่รับประทานเข้าไปแล้วเม็ดขนุนหวานๆนะลูก เคยได้กินไหมเคยกินกันไหม ทานเข้าไปว่าน้ำหวานนะคะทำที่นักเรียนว่าเป็นสีเหลืองเขาไม่ได้ใส่สีนะคะ จริงๆแล้วเขาทำมาจากไข่แดงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องของเรานะคะครูป๊อปก็จะหยุดค้างไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ สรุปเรื่องง่ายๆเลยนะคะอ่ะค้างไว้ เท่านี้สรุปเรื่องง่ายๆ ตัวละครของเรามีใครบ้างแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไล่ตอบถามทีละคนเลยนะคะ ว่าตัวละครของเราเนี่ยมีใครบ้าง ตอบได้ไหมคะ อ่ะตัวละครอ่ะพี่คุณพี่คุณ พี่คุณตัวละครมีกี่ ตัวคะ มีใครบ้าง ที่ที่พี่คุณบอกว่าเห็นชัดเจนเลยมีใครคะ ตอบเลยลูก
เปียกปูนครับ
อ่าถูกต้องค่ะพี่คุณตอบมาแล้วหนึ่งนะคะก็คือเปียกปูนต่อมาออแกนค่ะ มีใครอีกคะ อะไรนะคะ พี่เป้งใช่ไหมคะอ่าถูกต้องค่ะมีใครอีกคะ อ่าให้น้องไม้น้องไม้ ไม้คะตัวละครมีใครบ้างแล้วเมื่อกี้ พี่เพื่อนเพื่อนตอบไปแล้วว่ามีเปียกปูนกับเป้งแล้วไม้จะตอบใครดีไหมคะ เปิดไมค์เลยลูก ที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้ มีใครอีกแล้ว จำได้ไหม ไมค์เปิดได้ไหม เอาเดี๋ยวให้คนอื่นก็ได้นะคะอ้าวมีใครอีกไหมคะอ้าวนิ้งค่ะนิ้ง มีใครคะลูก
ปอค่ะ
ปอนะคะพี่ปอ อ่ะต่อมา อย่าถามใครอีก เอาคนที่ไม่เคยเลยนะคะ มีใครอีกคะกี่ตัวแล้วสามตัวละครแล้วนะคะ อ่ะมีใครอีกบ้าง เอาน้ำเพชรให้น้ำเพชรคนสวยตอบ มีเปียกปูนมีเป้งมีปอแล้วมีใครอีกคะ
คุณยาย
ถูกต้องค่ะมีคุณยายและคนสุดท้ายใครจะตอบคะ คนสุดท้ายตัวละครคนสุดท้ายใครจะตอบลูก มันใครนี่ยศสุริศเหรอคะ อ่ายศสุริศตอบค่ะ ใครลูก ไหนอะไม่ตอบบอกสกาย อ่ะใครตอบคะ มีคนเดียวแล้วว่าเอาน้องเปรมน้องเปรมตอบค่ะลูก
ปองครับ
ปองโอเคครับแล้วไม่มี อ่าครบหรือยังคะตัวละครห้า ทั้งหมดห้าครบยังลูกครบแล้วนะคะอันนี้ก็คือตัวละครในเรื่องของขนมไทยไร้เทียมทานนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักว่าพรุ่งนี้จะมีขนมอะไรให้นักเรียนดูบ้าง นักเรียนทราบไหมคะถ้านักเรียนอยากทราบเนี่ยนักเรียนต้องทำยังไงก่อนลูก นักเรียนต้องกลับไป ทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ บทเรียนในนี้นะคะก็จะมีอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่คะหน้าที่สามถึงหน้าที่สิบสามนักเรียนสามารถกลับไปอ่านก่อนได้ถ้านักเรียนอยากรู้เรื่องเดี๋ยวนี้คุณครูป๊อปจะให้นักเรียนเนี่ยมาตอบคำถามว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงแล้วเราจะมาสรุปเนื้อเรื่องพร้อมๆกันโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ใครไม่โอเคเลยอ่ะเขาหายไปไหนกันหมดอ่ะโอเคไหมคะน้องเพลงโอเคไหมคะ เพลงโอเคไหมลูกโอเคนะคะเพลงทำโอเคแสดงว่าทุกคนโอเคนะคะเดี๋ยว มีเวลาใช่ไหมคะครูป๊อปให้นักเรียนไปอ่านหนังสือ ในขนมไทยไร้เทียมทานแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือตอบคำถามเป็นอย่างดีนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย